สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้ทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเนื้อเน้นๆเราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่เลยจะมาจากบอลยูฟ่าแชมป์ยูโรปาลีกล้วนๆเลยนะครับคู่แรกไปที่เวลา เที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับไปดูยูโรปาลีก รอบสิบหกทีมเลกสองนะครับไปดูแอตเลติกบิลเบาครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโรม่าโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นโรม่าชนะ สองหนึ่ง นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ แอตเลติกบิลเบาเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางมายอร์ก้ามาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางโรม่า แรงมากนะฮะชนะมาห้าเกมรวดเลยนะครับเกมล่าสุดก็ชนะเอมโบลีมา หนึ่งศูนย์ นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับแอตเลติกบิลเบานี่ตรงกลางมีอินยากี้วิลเลียมส์ลงป่วนแน่นอนนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางกอก้ากูรูเซต้าครับส่วนทางโรม่าตรงกลางมีอังเกลินโยนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเอดอร์ชมูรูดอฟนะฮะก็ต้องบอกว่า แอตเลติกบิลเบาเกมที่แล้วเล่นได้ดีนะแต่ว่าไปโดนปลายเกมแล้วก็เหลือแค่สิบคนด้วยถือว่าดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แพ้ดวงเกมที่แล้วนะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านครับต้องมาเจอโรม่าที่ เกมที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าทีมมีโชคพอสมควรนะครับเกมใน ไม่ได้เหนือกว่าทางแอตเลติกบิลเบาเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่า แอตเลติกบิลเบาวันนั้นวันนี้วันนี้จะมาแบบเต็มๆครับผมมองว่าจะแก้แค้นด้วยการเปิดบ้านเอาชนะโรม่า หนึ่งศูนย์ ครับ คู่สองยูโรปาลีกรอบสิบหกทีมเลกสองเหมือนกันนะครับตีสามไปดูสเปอร์ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอัลมาอักมานะฮะทีมจากฮอลแลนด์นะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็น เอซัสอักมาชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับสเปอร์ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางบอลหมัดมา สองสอง ครับส่วนทางอักมา ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็ชนะสเปอร์มานี่นะฮะ หนึ่งศูนย์ ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามมาในวันนี้นะครับสเปอร์นี่ตรงกลางตรงกลางใช้เจมส์เมดิสันครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางซนฮึงมินครับส่วนทางอาร์มาตรงกลางอิบราฮิมซาดิกครับและหน้าเป้าจะเป็นทางทรอย แพรอตครับก็ต้องบอกว่า แพ้เกมที่แล้วแต่ว่าเล่นดีมากนะครับวันนี้ตั้งใจจะแก้แค้นใส่เต็มที่แน่เพราะกลับมาเล่นในบ้านนะครับเพราะอาร์มาเนี่ยต้องบอกว่าระดับเป็นรองพวกเขาเยอะนะครับแถมวันนี้ตัวเจ็บเพียบเพราะฉะนั้นดูแล้วรอดยากครับโอกาสสเปอร์จะบดเอาชนะในท้ายที่สุดมีสามประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายไปดูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมอันดับสามครับไปดู จันนี้จะเล่นรอบสิบหกทีมเกมที่สองเจอทางเรอัลโซเซียดัดนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมแรกเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับแมนยูชนะหนึ่งเสมอสี่ครับไม่มีแพ้เลยนะครับเกมล่าสุดก็เสมอทางอาร์เซนอลมา หนึ่งหนึ่ง ครับส่วนทางโซเซียดัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดก็แพ้เซบีย่ามา หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ทีนี้ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับแมนยูนี่ตรงกลางมีคาเซมิโร่นะโดยหน้าเป้าวันนี้จะใช้เป็นทางโจชัวซักซี่ครับ ส่วนทางเรอัลโซเซดัดเนี่ยมีทาเคฟูสะคูโบะนะฮะตรงกลางโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมิเกลโอยาซาบาวครับก็ต้องบอกว่าแมนยูช่วงหลัง สังเกตว่าเกมรับพวกเขาหนีขึ้น แน่นขึ้นพอสมควรนะครับหรืออาเมรุอาเมอาโมริมเนี่ยจะต้องจูนเกมลุกให้ได้นะฮะแล้วนี้เล่นในบ้านเนี่ยมีโอกาสครับเพราะโซเซดัดเนี่ยชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าฟอร์มแย่นะฮะแล้วก็เจอเกมที่แล้วก็แหมไม่น่าจะตีเสมอได้เลยนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมแรกก็ดูไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายนะผมมองว่าแมนยูมีโอกาสเปิดบ้านเบียดเอาชนะได้เลย สองหนึ่ง ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับสิบหกทีมในยูโรป้านะครับเลกสองครับ คู่แรกครับแอตเลติกบิลบาครับจะเปิดบ้านเอาชนะโรม่า หนึ่งศูนย์ ครับคู่ที่สองครับสเปอร์ครับจะเปิดบ้านล้างแค้นเอซัตอักมา สามหนึ่ง ครับและคู่สุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านบทเอาชนะเรอัลโซเซดัดสองประตูต่อหนึ่งครับเราอย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ